ไหนของขวัญพี่ภาค
อ่าเดี๋ยวพี่แกะให้พี่แกะเลย
มันเป็นอะไรของขวัญพี่ภาคฮะ
ขอดูหน่อย
มันคืออะไร
อันนี้
ไหนให้ดูดิ
ว้า ว
มันคืออะไร
สวยจังเลย
หืม
Happy birthday to you
อ๋อเขียนการ์ดให้น้องเหรอ
ใช่
นี่ดู
ขอบคุณ
อ่ะ
สิว่า
นะพี่ภาค
ถ้าเขียนเหมือนเลย
อืมแล้ววางงั้นเลยเหรอ
ถ้าเขียนเหมือนอันนี้เลย
อ่ะเก็บไว้ให้ดี เอาไหนก่อน
เอาของปัดด้วย
อ่ะหยิบมาวาง
พักก่อนนี้ก่อน
แล้วหนูจะมองให้พี่ภาค
อืม
ไม่ไม่ใช่วันเกิดพี่ไม่ใช่วันเกิดพี่อันนี้ของพี่อืมอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย
อ่ะช่วยน้องแกะก่อนดิ
ใจนี่ปอปะโถวิกวิกวิกเอ้ย
อ่ะช่วยน้องแกะด้วย
อะไรเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มของขวัญเอ้ย ว้า
อ่ะ
ว สวยจัง
ของพีมเป็นอะไร
พิมพ์ได้นาฬิกา เอวว้า
แต่ดีเดี๋ยวพัง
ว เจ๋งสวยไหม
ฮะพังลูกพัง ช่วยน้องแกะหน่อย
ช่วยหน่อยเนาะเดี๋ยวหนูแกะอันนี้ก่อนเลยดีกว่าเออว่าจะช่วยอันนี้ได้ไหม
หนูก็ดึงมันออกไปเลยอ่ะหนูดึง
ต้องดึง
ดึงถุงออก เออ แค่นั้นแหละ
เฮ้ย เจ๋งเป้งลิปปิ้งอย่างที่คิดมาเป็นเด็ก มาถ้าแกะให้
อ่ะแกะถ้าแกะ เอากรรไกรมาสิลูกทีอย่างนี้ไม่เอากรรไกรมาใช้
ไปอยู่ไหนหนูได้นาฬิกาเอลซ่า
อืม
แล้วแกลองอันนี้ก่อน.